จะลงไปปฏิบัติหรือว่าลงไปทำหน้าที่ในพื้นที่ ต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ต้องมีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับ แต่ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนมีจุดหมายเดียวกันครับ ก็คือการนำมาซึ่งสันติสุขให้เกิดขึ้น ติดตามจากรายงานพิเศษ เสริมสร้างความเข้าใจก่อนปฏิบัติงานครับ
สุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา
กำลังพลที่ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จะต้องทราบแนวทางและนโยบายในการปฏิบัติงานในพื้นที่ ตามยุทธศาสตร์เสริมสร้างความเข้าใจกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
การเสริมสร้างความเข้าใจและกำหนดแนวทางการแก้ปัญหาอย่างถูกต้องให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้เข้าใจต่อยุทธศาสตร์แนวทางการทำงานข้อห้ามและข้อพึงปฏิบัติ โดยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจระดับจังหวัดและหน่วยเฉพาะกิจหมายเลข2ตัวจะต้องนำกลับไปถ่ายทอดกับผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปอย่างเคร่งครัด
เข้าใจสาเหตุที่แท้จริงของมันไม่ใช่ว่าเราอยากจะเข้าใจ ตามสิ่งที่เราเข้าใจหรือว่าตามสิ่งที่เขาบอกมาแต่ต้องเข้าใจสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงว่าเอ๊ะ สถานการณ์แท้ที่จริงและในพื้นที่ที่เขารับผิดชอบอยู่เนี่ยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร
การทำงานที่ใกล้ชิดกับประชาชนนั้นเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกหน่วยต้องเข้าใจสภาพภูมิประเทศเข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและความเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่เป็นสำคัญ
ที่มารับฟังการอบรมในวันนี้ผมก็จะนำนโยบายที่ได้รับนะครับจาก ผู้บังคับบัญชาไปปรับประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติ ภารกิจและปฏิบัติงานประจำวันสำหรับประชาชนในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
การที่เจ้าที่รัฐชุมชนสามารถประสานความร่วมมือกันได้ หมายความว่าแนวโน้มของสถานการณ์ต่างๆจะลดน้อยถอยลงไปครับ ย่อมนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ในอนาคต
การเสริมสร้างสันติสุขในพื้นที่ด้วยการทำงานที่ได้ใจประชาชนคือจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อนำความสงบสุขอย่างยั่งยืนสู่พื้นที่ต่อไป
ศิวกรมุ่งมิตรถ่ายภาพ วรวรันเคนผาพงศ์ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน